บริหารส่วนภูธรจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งได้รับรางวัล จำนวนเก้ารางวัล
นายกองโทดรคมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมพิธีมอบเสื้อสนับสนุนการฝึกอบรมอาสาสมัครตำรวจชุมชน รุ่นที่ หนึ่ง สอง ภายใต้โครงการสารคามเมืองปลอดภัย กิจกรรมหมู่บ้านปลอดอาชญากรรม ของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ณ ห้องประชุมหนึ่ง อาคารสารสิน ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
ไว้วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีได้มามอบให้ค่ะ ก็ขอให้ตำรวจอาสาทุกๆท่านนะคะ ได้ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจและก็ดูแลบ้านเมืองต่อไปค่ะ ก็กราบขอบพระคุณค่ะ